สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ศุภชัย น้อมรับคำวิจารณ์จากเดอะตุ๊กพร้อมปรับปรุงฟอร์มการเล่นศุภชัย ใจเด็ดนะครับกองหน้าทีมชาติไทยน้อมรับคำวิจารณ์และพร้อมปรับปรุงแก้ไขเพื่อทำให้ผลงานดีขึ้นหลังจากที่ทางเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนอดีตดาวยิงระดับตำนานของทีมชาติไทยได้พูดถึงฟอร์มการเล่นของเจ้าอาร์มศุภชัย ใจเด็ดกองหน้าในวัย ยี่สิบสี่ ปีในเกมที่ทีมชาติไทยบุกไปชนะทีมชาติสิงคโปร์ได้สามประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบหก โซนเอเชียรอบสองกลุ่มสี่นัดที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาล่าสุดนะครับศุภชัยใจเด็ดก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านทางเพจบีบางปะกงถึงประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นกับตัวเองและคนใกล้ชิดว่าพร้อมยอมรับคำวิจารณ์ของพ่อตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนอยู่เสมอครับและเจ้าตัวเองก็เป็นแฟนรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิงอีกด้วย พร้อมนำคำแนะนำจากคุณพ่อกองหน้าระดับตำนานมาปรับปรุงการเล่นของตัวเองทุกครั้งครับเพราะรู้ตัวเองว่าไม่ใช่กองหน้าพรสวรรค์เหมือนกับคนอื่นต้องมุ่งมั่นทุ่มเทกับการฝึกซ้อมอย่างหนักอยู่ตลอดเวลา แต่ก็มาแอบคิดมากตรงที่พ่อตุ๊กบอกว่าผมเคยตัวและชินกับการเล่นให้กับบุรีรัมย์เลยส่งผลถึงฟอร์มการเล่นกับทีมชาติซึ่งตรงนี้ตัวผมเองและคนรอบข้างฟังแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจนะครับ อยากจะอธิบายให้พ่อตุ๊กฟังว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับถ้าผมเล่นไม่ดีก็เป็นเพราะตัวผมเองไม่เกี่ยวกับระบบของทีมแน่นอนครับ เรื่องที่เกิดขึ้นจนเป็นกระแสในโลกโซเชียลมีเดียน่าจะเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดครับหรือไม่ก็เข้าใจผิดเรื่องการรับสื่อสารของทางสื่อมากกว่าครับผมยืนยันว่าผมน้อมรับคำวิจารณ์จากพ่อตุ๊กและทุกๆคนเสมอครับ จะเป็นอย่างไรปิยพงศ์วิเคราะห์อนาคตทีมชาติไทยหลังอิชิอิคุมทัพแทนมาโน่ ปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับได้วิเคราะห์อนาคตทีมชาติไทยของเราหลังได้มาซาทาดะอิชิอิคุมทีมแทนมาโน่โพกิ้งเตรียมเปิดตัววันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับความเคลื่อนไหวหลังจากที่ทีมชาติไทยประกาศแต่งตั้งมาซาทาดะอิชิอิเป็นกุนซือคนใหม่แทนมาโน่โพกิ้งโดยมีการเปิดตัวแถลงข่าวกันอีกครั้งหลังอิชิอิถึงประเทศไทยในสัปดาห์หน้าโดยมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ ความเคลื่อนไหวนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยประกาศแต่งตั้งมาซาทาดะอิชิอิเป็นกุนซือคนใหม่แทนที่มาโน่โพกิ้งโดยจะมีการเปิดตัวแถลงข่าวอีกครั้งหลังอิชิอิถึงประเทศไทยในสัปดาห์หน้าโดยจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ ปิยพงษ์ ผิวอ่อนตำนานทีมชาติไทยออกโรงวิเคราะห์อนาคตหลังจากนี้ที่มีมาซาดะอิชิอิคุมทัพช้างศึกโดยเดอะตุ๊กเปิดเผยว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่ได้ทีมงานมาทั้งเซตจะได้รู้มือกันแค่หันไปก็รู้แล้วว่าอิชิอิต้องการอะไรจะได้มีคู่หูคู่มือจะได้รู้กันว่าจะซ้อมแบบไหนจะได้เป็นทีมเวิร์กซึ่งมาดามแป้งทำถูกแล้วเพียงแต่ว่าจะให้โค้ชไทยไปประกบสักสองคนจะได้เรียนรู้วิธีการทำงานเสริมประสบการณ์และจะได้เป็นการเชื่อมต่อระหว่างอิชิอิกับโค้ชไทยและจะได้นำไปพัฒนาและต่อยอดต่อไป ก็ต้องรอเวลาเพราะว่ามีการเรียกร้องให้เปลี่ยนมาโน่ซึ่งเขาคุมทีมชาติไทยชนะมากที่สุดแม้จะชนะในอาเซียนเสียเยอะเลยดูเหมือนจะก้าวข้ามอาเซียนไปเอเชียได้หรือไม่นั้นซึ่งก็ต้องมารอดูการเรียกตัวนักฟุตบอลการซ้อมเป็นอย่างไรเมื่อถูกถามว่าจะให้อิชิอิมาสร้าง Japan Way หรือ Thailand Way หรือไม่ปิยพงศ์ตอบว่าถ้าจะให้เขาเข้ามาสร้างก็คงไม่ได้ต้องมีคนไทยร่วมกับเขาแล้วเอามาพัฒนาเยาวชนเพราะของเขาญี่ปุ่นสร้างกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วตั้งแต่ซึบาสะและผมเชื่อว่าเขาจะเป็นแชมป์โลกได้อิชิอิมาสร้างทีมชุดใหญ่โอเคแต่ต้องรอเวลาสักนิดหนึ่งแต่ก็มีเวลาหกเดือนเพื่อมีเอเชียคัพและฟุตบอลโลกแต่ชุดเล็กระดับพื้นฐานต้องมาคุยกันใช้เวลานานหลายปี แฟนบอลเชื่ออิชิอิขอสามเงื่อนไขก่อนสุดท้ายตกลงคุมทัพทีมชาติไทยแทนมาโน่ แฟนบอลเชื่อว่ามาซาดะอิชิอิกุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทยได้มีการขอร้องสามเงื่อนไขก่อนสุดท้ายที่จะตอบรับข้อเสนอในการคุมทีมทัพช้างศึกทีมชาติไทยความเคลื่อนไหวนะครับหลังจากที่มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยประกาศอย่างเป็นทางการแยกทางมาโน่ โพลกิ้งจากหัวหน้าผู้ฝึกสอนหลังจากคัดบอลโลกสองนัดแรกไม่เป็นไปตามเป้าโดยตั้งมาซาดะอิชิอิทำหน้าที่แทนในทันทีตอนนี้หลังจากมีการแถลงเรื่องดังกล่าวออกมานั้นแฟนบอลก็ได้แสดงความเห็นมากมายในโลกโซเชียลโดยเชื่อกันว่าอิชิอิได้มีการขอสามเงื่อนไขก่อนที่จะตอบรับคุมทัพช้างศึกในที่สุด เริ่มกันที่ข้อแรกนะครับนั่นก็คือการได้รับค่าจ้างที่เหมาะสมซึ่งเรื่องนี้ทั้งสองฝ่ายคุยกันลงตัวได้อย่างไม่มีปัญหาจึงทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้ ส่วนข้อที่สองก็คือการได้รับโอกาสสร้างทีมในระยะยาวซึ่งจุดนี้แฟนบอลไทยต้องมีความอดทนในการเฝ้ารอความสำเร็จจากฝีมือของอิชิอิเช่นเดียวกันเพราะไม่มีกุนซือคนไหนหรอกที่จะสามารถทำทีมมีผลงานที่ดีได้ในทันทีไม่ใช่แค่การคุมแค่ระยะเวลา สองสาม นัดก็ด่าแล้ว ส่วนข้อที่สามนะครับให้เขาทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่อย่าเข้ามาแทรกแซงและเชื่อในสมองและวิชาที่เขามีอย่าให้มีการแทรกแซงในการทำงานเกิดขึ้น ครับโอ้โห ขอซ้ำนี้ได้อยังบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง ลือสนั่นบุรีรัมย์นะครับเสริมโหดเตรียมคว้าแข้งลีกผู้ดีเข้าร่วมทีมไผที่สู้ได้ครับพ่อแม่พี่น้องแนวนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมหนึ่งตัวนักเตะจากลีกอังกฤษเข้าร่วมทีมฮือฮากันเลยทีเดียว มีรายงานว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะคว้าตัว เคนนี่ดูกอลมิดฟิลด์ตัวรับของแบล็กพูลทีมจากลีกวันในประเทศอังกฤษเข้ามาร่วมทีมในตลาดนักเตะรอบที่สองที่จะเปิดทำการในวันที่สิบเก้าธันวาคมนี้ที่จะถึงนะครับ โดยว่าที่แข้งใหม่ป้ายแดงของปราสาทสายฟ้าที่มีชื่อเต็มว่า เคนเนตวิลเลียมดูกอลเป็นลูกครึ่งไทยสกอตแลนด์แต่ไปเกิดที่เมืองบริสเบนรัฐควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลียทำให้เขาถือสัญชาติออสเตรเลียและติดธงทีมซ็อกเกอร์รูไปแล้วถึงห้านัด โดยโมเมนต์ที่น่าจดจำที่สุดของดูกอลกับแบล็กพูลมันเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเกมเพลย์ออฟเลื่อนชั้นของเดอะแชมเปี้ยนชิพโดยเขาเหมาคนเดียวสองลูกพาทีมเฉือนชนะลินคอล์นซิตี้ สองหนึ่ง และเลื่อนชั้นกลับไปสู่ลีกสูงสุดลำดับที่สองของเมืองผู้ดีหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นไซมอนเชดเลอร์เจ้าของทีมแบล็กพูลถึงกับตั้งชื่อสุนัขของเขาว่าเคนนี่เพื่อเป็นการเชิดชูนักเตะคนสำคัญที่พาทีมเลื่อนชั้นนะครับโอ้โห เอาไปตั้งชื่อเป็นหมาเสยครับพ่อแม่พี่น้องเขาอุตส่าห์พาทีมเลื่อนชั้นพ่อแม่พี่น้อง อี เอส พี เอ็น เผยบทสัมภาษณ์ของมาโน โบกิ้งถึงศุภณัฏฐ์เหมือนตาร่างทองจากเบลเยียม มาโน โบกิ้งให้สัมภาษณ์กับ อี เอส พี เอ็น Sport ถึงการเปลี่ยนแปลงของศุภณัฏฐ์เหมือนตาโดยเฉพาะเรื่องร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้น เราเห็นการพัฒนาในร่างกายของแบงค์เพียงอย่างเดียวแต่ตอนนี้เขาเหมือนกับเครื่องจักรแล้วตอนนี้เขาเหมือนมีกล้ามเนื้อซึ่งมันแข็งแกร่งมากนะครับซึ่งเหมือนแต่ก่อนไม่มีเลยตอนนี้เขามีกล้ามเนื้อมากขึ้นแล้ว โดยมาโน่ โพกิ้งกล่าวว่าผมเป็นแฟนบอลผู้เล่นในภูมิภาคอาเซียนอยู่เสมอเราพยายามมากที่สุดที่จะพยายามไปที่ไหนสักแห่งนั่นก็คือต่างประเทศอยู่เสมอการออกจากคอมฟอร์ทโซนของพวกเขาและไปเล่นในลีกที่แข็งแกร่งกว่า อย่าลืมนะครับว่าทีมชาติเบลเยียมมีผู้เล่นที่ดีมากเราเห็นกันได้ว่าเขากำลังพัฒนาทางด้านสภาพร่างกายด้วยคุณภาพในการจบสกอร์และเรามีความสุขมากที่เขาย้ายไปที่นั่นไปที่เบลเยียมผมว่าผู้เล่นคนอื่นจะทำในแบบเดียวกันนี้มากขึ้นไม่ใช่แค่ผู้เล่นชาวไทยเท่านั้นแต่ทุกคนในภูมิภาคอาเซียนนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามาโน่ โพกิ้งนะครับสุดๆจริงๆเขารักประเทศไทยนะจ๊ะ สุเชาโพสต์เตือนใจรุ่นน้องทัพช้างศึกหลังโดนกระแสวิจารณ์สุเชานุชนุ่มนะครับแข้งรุ่นพี่ อดีตทีมชาติไทยนะครับโพสต์ถึงน้องๆที่โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าให้เก็บมาเป็นแรงผลักดันจะดีกว่าและให้ใช้ผลงานในการพิสูจน์ตัวเองเหมือนกับนักเตะแข้งเมืองนอกเขาทำกัน หลังจากที่ทีมชาติไทยนะครับลงแข่งขันจบสองเกมแรกในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม ซี ซึ่งหลังจากนั้นนักเตะหลายๆคนก็โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงผลงานการเล่นโดยล่าสุดจากเรื่องดังกล่าวนั้นทางด้านเจ้ากบสุชาวนุชนุ่มอดีตมิดฟิลด์ทัพช้างศึกก็ได้ออกมาโพสต์เตือนใจถึงรุ่นน้องว่าให้เก็บสิ่งที่ดีๆเอาไว้ใช้และเก็บคำแนะนำนั้นมาปรับปรุงตัว โดยกองหลังในวัย สี่สิบ ปีที่ลงเล่นให้กับทีมกาญจนบุรีซิตี้ในศึกไทยลีกสามก็ได้ออกมาโพสต์ว่า อดทนเอาเด้อวงการนี่อ้ายผ่านมาก่อน อันไหนดีก็เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจอันไหนไม่ดีก็เก็บเอามาเป็นแรงผลักดันของตัวเองให้ตัวเองก้าวข้ามผ่านไปให้ได้คำพูดคำวิจารณ์ใช้ผลงานพิสูจน์เอาเนอแท็กดีแล้วที่มีคนวิจารณ์แท็กเปลี่ยนคำวิจารณ์มาเป็นแรงผลักดันและแท็กสู้อย่างเดียว นี่คือเฮียกบนะครับออกมาเตือนรุ่นน้องนะจ๊ะ สมาคมมอบให้มาดามแป้งนะครับจัดการเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของอิชิอิสมาคมยังไม่ได้คุยระยะสัญญากับอิชิอิทางด้านมาดามแป้งเตรียมเจรจาจ่ายค่าชดเชยให้กับสัญญามาโน่โพลกิ้งครับมีรายงานมาว่าทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มอบหน้าที่ให้นวลพรรณ ล่ำซำมาดามแป้งผู้จัดการทีมชาติไทยเจรจาเรื่องค่าชดเชยสัญญาของมาโน่โพลกิ้งหลังแยกทางกันอย่างเป็นทางการแล้วโดยนอกจากเป็นเรื่องของการเจรจาเรื่องของสัญญามาซาดะอิชิอิว่าที่กุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทยมีการเปิดเผยอีกว่ายังไม่ได้คุยรายละเอียดว่าจะเป็นสัญญาระยะสั้นหรือระยะยาวโดยสำหรับมาซาดะอิชิอิคาดการณ์ว่าจะมาถึงเมืองไทยภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเพื่อคุยรายละเอียดและเซ็นสัญญาคุมทัพทัพช้างศึกอย่างเป็นทางการต่อไปนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เซ็นสัญญากี่ปีกันแน่นะครับถ้าหากเซ็นระยะสั้นนี่ก็ อาจจะโดนต่อว่าอีกนะครับต้องดูกันยาวๆ ปิดท้ายกันที่เขารู้จักแข้งไทยบิ๊กฮันมองอิชิอิเหมาะสมกับการคุมทัพช้างศึกแล้วบอสใหญ่ทัพกวางโซนะครับมองกุนซือชาวญี่ปุ่นเหมาะสมกับการเป็นกุนซือทัพช้างศึกทีมชาติไทยแล้วมิติติยะไพรัตน์ท่านประธานสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเปิดเผยถึงการเข้ามาของมาซาดะอิชิอิที่เข้ามาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยโดยบิ๊กฮันได้เปิดเผยนะครับว่าถ้าเรายังจำทรงบอลของนิชิโนะได้ส่วนทรงบอลของอิชิอิมันก็ไม่ได้แตกต่างกันแต่ว่าเขาจะมีความเข้าใจกับนักฟุตบอลไทยมากกว่านิชิโนะเพราะเขาทำงานที่เมืองไทยไม่ต่ำกว่าห้าปีแล้วและที่สำคัญคือเขามีทริปเปิลแชมป์มาถึงสองปีติด อันนี้คือสิ่งที่อิชิอิเขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วเขาก็เป็นระดับเดียวกันกับกาม่ากับโค้ชคนอื่นๆซึ่งวันนี้ศักดิ์ศรีของการเป็นโค้ชทีมชาติไทยอิชิอิก็คือเหมาะสมที่สุดแล้วโดยสำหรับมาซาดะอิชิอิคาดการณ์ว่าจะเดินทางมาถึงประเทศไทยในเดือนพฤศจิกายนนี้เพื่อคุยรายละเอียดและเซ็นสัญญาการคุมทัพช้างศึกอย่างเป็นทางการนะครับโอ้โห นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ